ONE Championship แดเนียล เคลลีปะทะเมซ่าบาโตศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ แดเนียล เคลลีนักสู้สาวสวยเจ้าของแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ หญิงเส้นแรกในประวัติศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาได้ฤกษ์ป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกพบกับเมซ่าบาโตสนักรัสสาวอันตรายจากบราซิลในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม หกสิบเจ็ด ดูคลิป ONE Fight Night สิบสี่ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่แดเนียล เคลลี versus เจซ่า คาน แดเนียล versus เจสซา สำหรับแดเนียล เคลลีมีดีกรีเป็นถึงเจ้าของสายดำบราซิเลียนยูยิตสู บี เจ เจ โดยเธอเปิดตัวกับ ONE ครั้งแรกในศึก ONE X เมื่อเดือนมีนาคม หกสิบห้า และสามารถต่อกรกับเมยามากูชินักปล้ำสาวระดับตำนานชาวญี่ปุ่นได้อย่างถึงพริกถึงขิงโดยลงเอยด้วยผลเสมอหลังจากนั้นเธอยกระดับฟอร์มแกร่งขึ้นมาจนสามารถคว้าชัยได้สองไฟต์ติดต่อกัน ผลงานไฟต์ล่าสุดแดเนียล เคลลีสามารถพาตัวเองก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพได้สำเร็จด้วยการคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นอะตอมเวทหญิงเส้นแรกในประวัติศาสตร์มาครองจากการเอาชนะคะแนนเจสซ่าคานไปได้อย่างน่าประทับใจในศึก ONE Fight Night สิบสี่ เมื่อเดือนกันยายน หกสิบหก เมซ่า versus คานาเอะ ขณะที่เมซ่าบาโตสมีดีกรีความสำเร็จที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาครองแชมป์โลก อี เจ เจ มากถึง เก้า สมัยรวมถึงยังเป็นเจ้าของแชมป์บราซิลแชมป์ยุโรปและแชมป์แพนอเมริกันอีกหลายสมัยและได้รับการยกย่องให้เป็นนักปล้ำจับล็อกหญิงรุ่นเล็กที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในปัจจุบัน เมซ่าบาโตสพาตัวเองเข้ามาพิสูจน์ฝีมือใน ONE ครั้งแรกในศึก ONE Fight Night ยี่สิบ เมื่อเดือนมีนาคม หกสิบหก และโชว์ทักษะปล้ำจับล็อกขั้นเทพไล่ต้อนเอาชนะคะแนนคู่แข่งจากญี่ปุ่นคานาเอยามาดะไปอย่างเหนือชั้นส่งให้เธอได้รับโอกาสขึ้นท้าชิงแชมป์โลกจากแดเนียล เคลลีในครั้งนี้ ศึกครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันของสองตัวแม่ปล้ำจับล็อกรุ่นเล็กที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลกซึ่งแดเนียล เคลลีจะสามารถป้องกันบัลลังก์สมัยแรกจากผู้ท้าชิงสุดอันตรายอย่างเมซ่าบาโตสที่กวาดความสำเร็จมาแล้วทั่วโลกได้หรือไม่งานนี้ร่วมลุ้นไปพร้อมกันในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม หกสิบเจ็ด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช